ชื่อของบอสกันนะครับของคดี ดิไอคอนกรุ๊ป เนอะซึ่งโด่งดังมากก่อนหน้านี้นะครับแบบ ดังอะ่ะเออซึ่งมีดาราเกี่ยวข้องกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแซมคุณมีนนะครับซึ่งคุณแซมและคุณมีนเนี่ยก็ได้รับการประกันตัวออกมาแต่คุณกันยังไม่ได้นะครับคุณกันยังอยู่ในเรือนจำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาไล่เรียงกันว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะชื่อคุณกันถูกเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งกับเพจบิ๊กเกรียนครับ โดยบิ๊กเกรียนเนี่ยเขาบอกว่าสายลับบิ๊กเกรียนกระซิบบอก DSI ลุกหนักเลยเรียกสอบบอสกัน เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยได้กู้ ที่กู้ได้เนี่ยเห็นภาพเดินอูอีที่แดนหนึ่งในเรือนจำไงคุณนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเขาก็ เป็นที่ที่เอ่อ เอาไว้สำหรับคนที่คุมขังเพื่อรอการพิจารณาคดีนะต่างๆนานาศาลยังไม่ลงแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยก็อยู่ในบ้านใหญ่ก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็จะมีใครบ้างที่โด่งที่ดังอะไรต่างๆก็คือพวกคดีการเงินต่างๆช่อโกงช่อโกงนะคะร่ำร่ำรวยๆเนี่ยอยู่แต่แถวนั้นคุณนะจะเข้าใจไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าอาจจะมีการเรียกเข้าไปทำไมนางแบบนางเอยเข้าไป มา featuring กัน baby เข้าใจไหมโด่งดังมากมึงมันตะลึงเลยแหละเขาไปถึงในเรือนจำอ่ะคิดดูแล้วกันเปิดห้อง วี ไอ พี จ่ายเงินกันเป็นล้าน ทุนจงทุนจีนโคตรจะเลิศตะลึงเลยแต่อยู่ดีๆก็ชื่อบอสกันก็โผล่มาสำหรับกล้องวงจรปิดเดินอูอีเดินอูอีแปลว่าเดินจูจีเดินจูจีแปลว่าเดินใกล้ชิดกับใคร บิ๊กเกียนยังไม่บอกเดี๋ยวรอต้องสืบต่อนะคะ